ือให้ให้ยังนะตายไม่ได้ให้ไ่ได้บ,ใบ้ให้เสียใจบ่เลยนี่บ่เป็นแดดมันใ,นในต้บ่ได้เลยนี่อเออเป็นจังมือแล้วน้อง ับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสูข่คนเบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเหรอเนาะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อยก็คือสิมาหาทางน้องแดงก่อนวันนี้พี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ไปทางใดวันนี้พี่น้อยเลยสิแวะเข้ามาหาเพิน่นเพราะว่าอ่าได้นยินเป็นโทรแบบว่าเช่างพี่น้องเลยบ่ได้บริเวณนั้นใดพี่น้องเลยเนาะมาที่เป็ยังบ่ฮู้ยังบ่ได้เข้ดิร์นโมงโมเพิ่นอยู่กั <ขา S 1> นหรือบปล่าพี่นอ้นอง เฮ้ยสกปรกฮะมันก็มันนีใครเนี่ยโอหนาวเพราะเป็นไดโอเคอยู่นะเออลมลมอ่าสบายดีเด้งเด้งดโดยสีแดงฮักเลนเนาะสมกับซื้อพี่น้เงเลยเห็นยังยูอ่ะนะฮะไม่ <laughs> เป็นยังคือหายหายอย่างน่ะ ตายบ่ได้บ่ให้เสียใจบ่เลยนี่บ่เป็นแนดนแดมันตายบ่ได้เลยนี่อเออเป็นจังมือแล้วน้องแต่ลายมือเติบหลายมือเติบอืมอัถลูธีก็ได้ถถดสับบ่นทีดแดนไดนบันกระโบูกฉากได้อยู่บ่คะกะมันก็มีภัยโทรศัพท์บ,บา้างมวยไพ่เอออืมอืมออกมเลยอดเลยเนาะไม่นีแบบระบายป้ปปองเียนบ่เหมือนนี่ เป็นแนวมัมีรถไปแบบมันบ่มีอันน่ะมันบ่มีไฟไฟบ่มีไฟสากเบสเลเออไปช่ไหมโดยโดยใช่ใช่เมฆจนพอไปไหมพอเไปชื่ออย่างตีรถที่ตีรถทีเอ้าแล้วยางหัวบ่เชนุ่งหัวตัดเมฆจนล้วไปอยังก็โู้โหเราไปอันนั้นขนมันขนมันขนมันถัจ้างนี้ เราคนมางแบบจักเป็นหักจังนะครับกับผอืมไปเศร้านะเนาะเออพี่น้อยเห็นบรรทุกไปว่าไพ่บุร่ายมาสั่นเป็นลายมือลายย่ามอะไพี่น้อยเออเจ้าไ่ได้เห็นหาช้างมาเบิ่งมานั่นบอกมาอยู่เมื่อเช้านี่ตัวได้ลายเติบไดลายขีดเติบได้ลายเตึกพี่น้อยได้ลายขีดเติบบอกซ้างไพ่ทาหรือปะ เออพื้นเบิ่งใช่พื้นมาเนี้ใช่แต่การของมันใช่เอาจ่ึงเป็นยังงังงังมันมันมีหน้าเสียเปล่านี่เออหนี่พี่น้องยนี่เหมือนมันแดงนะนี่โดยสักฉา้าปกติมันเขียวบ่าแต่นี้นะเขียวแต่เก่าจะเห็นบ่แต่ก่อนเห็นบ่เออแล้วมันนี่มันแดงเอ้ยมันแดงอย่างเดียวนี่เซนเซอร์ตัวนี้พี่น้องเย อ่าจะมีอ่าสาวเงินยืมอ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 าจจะมีอันปัญหาน้บางบางอย่างพี่น้อยไฟนี่บ่เต็มเลยบ่แดกมีแต่กระพริบซินะมอืทีเดียวบ่เต็มที่ได้เนาะสุนเราลงกันน่ะพี่น้อยยังกระพริบๆอยู่มันกระเดชไปได้คมันบ่นีกปกตินี่ตัวนี้เอาขึ้นเนาะเวลาหน้าสาวเนาะใครก็ลืมแลยใครก็ แ <Brand> <laughs> <c oughs> บรนรด์นรรประมาณตะโดนพี่น้อยไม่ได้ข่ามาเบิ่งตะโดนเป็นได้ประมาณจังมือเลยนี่ประมาณห้กมือห้าหกมือ <ừ. S 1> อืมสิเข้อทิศเลยเอาไปกินข้าวกินน้ำเห็นได้ใชะงมเมาบ่งม,ม,ม,มกตกตากันเพียง,งเนาะม,มือเสร็จอ่าจ้ะพี่น้องเอ้ยมืองมวันแล้วบันดนี้อย่างพ่อกายไปกายมาอยุหัตวาบริเวณนี กักเืนงกับมาเยอะมาแบบว่ามาซื้อเนี่ยอยู่ในกินอยู่บ้านพวกอันบรรณสว่างนี่แต่บ้ดนี้กับน้าว่าโควิดมันไต้พายเรเห็นมือจึ่มขึ้นแต่ก้แต่ก้าปุ่นเท่าเจ๊งบ่ะเหยได้เออมันบัดน้ำได้ฉั่น้องลายได้บ่ได้ลายรายนะอ๋อปกติบ่นอ๋อค่ะออกหักฉากราส่ายยังมันบ่ได้เออแบบว่าแต่ได้น้ำนี่ออกปกติได้เลยแต่บัดน้าฉาไราส่ายยังมึงบ่ได้เลยไต้ไายก็บบ่ได้ เอาแล้วตัวเป็นรักเสียบินะคะเงินเป็นน้ำมันนี่นะผมเห็นมันได้เสียบนี่ยไปแจ้งนี่ใครผูกตัวผูกเพื่นบ่เออบุหงุ้งเลยได้เนาะบุหงุ้งเลยพี่น้อยอืมอืมมันเป็นสีแดงบัดบัดลองถอดตัวนี้ออกมาเสียบตัวนี้กับอะไรบ่ลองมาแะลองมาแล้วลองมันก็จะมาเป็นรักเสียบเงเป็นน้ำคิ้วมันเปแจ้ง

มัน,นขียวดิมันก็หงนุ้ยเสย้นนี่แต่มันหงไม่ให้นมดได้เลยไม่หุงเลยจอนมัหงเลย,เลยนี่ยเบิ้งพี่เขียนเนี่นี่พี่เขียวน,นี่เห็นบออันนี้เป็นนัำยางนึนนนงเนาะพอแล้ต้องให้อันผู้เพิ่นมาติดตั้งให้เพื่อมาเห็นให้ผู้เพิ่นคลายนี่แหละเพิ่นจังหงะวันเป็นน้ำยางน,นนะ บางที่อ่าหนังสติ๊กน้ำหมอยกอันนี้พี่น้องาบางที่ก็ได้พิพาทอ่าบางอย่างดูว่าลงใช่ปะไลงเลยทีเดียวไม่เอมแต่น้ำออกปกติเนาะเมืองเราเปิดเมืองน้ำก่อนพี่หนึ่งเวลาเปิดเมืองน้ำถึงจะออกขึ้นบ้องเด้งนะนะออยุไม่หกแปดเออ มันต้องเอาสวิกขึคค้นบ้าเอาขึ้นมุงนะ้งด้วยฮะสวิกสวิกโตมเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นแล้วบ้าขึ้นมุงนม้งตะบึงกนะันเนาะมาเดินมาไปดูเต็ ก็จะนำไปน,นี่ออก,ก่้วก็จะมเฮงบันไดนน้ำอออปกติหน่อย้านนน่อกปกติเลยสักนี้บ่ตะเกาวะเลยเฮงคนนี้ เห็นกูนี่เออเนะอปกติเนาออืมอนี่น้ำใช่ได้น้ำนี่เปิดย่างดก็ได้น้นี่น้อเออมีงนใเจ้าเห็ดย่งอันนี้ก็ป็นอันนี้เฮ้ออันนี้ฮะงัวงัวเจาะ้างว่าแท้ Có lẽ mấy b em điểm chiếc n pledg cái này Hả! Có nếu coi proud n Carbon Pad n nhưng corre ngoan chớ gì. Chuyến à, đi nào! Người b em đi m hoa keluar sẽ có tiếp priced pH n không? N không. T bog lại. Ch seu nó! Nell, ngay Veronica Patrol n, chờ thế nào? Thế 돼 xạo, sao nên đâu được เดี๋ยวแก้แกจะปิดมาเริ่มอะไรเด้อเปิดป้าไว้แบบนี้เด้อจะประมาณจะอ่าบัพ่อต้องบัพ่ออย่างมันอันนี้เอาลงแบบนี้ถามมันสาวมันสติมบอกนะถ้าจังหัว่าเออมันเป็นแนได้นี่แหละเป็นี้ได้ดีไม่ใช่ยังบอกขมือเไม่ได้เจอหนาแต่โดนเนาะงามขึ้นกว่าเก่าพี่น้อยสโตใส่ขึ้นได้องแดงเพิ่นก็ได้คุณนะ มวันไี้ก็ไปวันนี้ก็ไปชื่อไหนก็ไปเหมาะตั้งใจเฮียนเด้อไปคงมืดไปเจ้าก็เจ้าก็บอก่อสาอยู่เพนนั่นอันนั้นเพิ่นไม่เถ่านยม่ได้บ่เพิ่นนั่นได้แต่แบบเพิ่นเห็ดเพื่อนเออไปเพื่อนเพือนไม่ป่อืมไดน่าด้องเด็กไ่ได้บ่ะสาเพิ่นแล้วเงินใหน ก็มาแชะเออคือว่าเลยเนาะพยานแบบพยานอันพยานคนขี่เออยานเนาะยาลูกคนขี่กเทานอืมยันยันลูกคนลิน้ยันจะขี่เสร็จรถกลับอะหนึ่งกะบโมไเป็นไงกรลเติมอยู่บลเป็นไงกะไลเติมอยู่จะคิ่เนา่มามัน่่ากระเจี๊มเปิดม่งห่าข้อสามสี่ขีดข้อนสามสี่ขีดนี่ขี่สบายไหม อาหลุดพิงกันเลยเนาะยังนี่อยู่พี่น้อยเคยพาล่มอยู่บ้างน้องแดงน้องแดงเคยพาล่มอยู่บงนี้บอกบอกเออยืมเพียงอยังเอี่ยมอ่องนี่บอสไอ้นี่หรอวะเนี่ยเต็มอยู่นี้แหะเต็มแล้วแบนนี่บินพี่น้องแบตเตอรี่ที่ว่าเต็มเลย ซีฮีเต็มแล้วเต็มแล้วขี่บางเฮียนนี่ขี่ไปก้าวเบิดโบมดแบบโหมดเอ่อโหมดนั้นได้บรรยากาศเว้ยฉากต่ออืมเพราะว่ามันเย็นงานอดิโน่ไฟโซลาร์เซลล์มันกับคือไฟฟ้าเนาะ เพราะว่าอ่าก็ใช้งานนักพี่น้อยทางสากรถอ่าไดานามแล้วก็อ่าใต้ไฟใต้อีสางอีกมันก็เลยแบบเทไวเนี่ยนิดหน่อยเนาะต้องเปิดไว้ตลอดเด้อเ,เปิดไว้ตลอดแล้วมันนี่สากแลมันเต็มอ่าจนอันนั้นบุลเล่ยังขีดนไหมมันนนั้นบุลเล่จังนัีนนะ้นอะเออสวิคนั่นลืมเอาขึ้นน้องแดงเอาขึ้นนะเอาขึ้นเนาะ สวีงั้นน่ะนะตัวตัวดำดำฮะตัวดำดำไม่กี้นี่เหาลงมาตะเก้าว์ใช่ไหมตะเกาว์เอาขื่นไปเออปลาชนแล้วมันสาเดี๋ยวมันสาบนมือมันนี่อ่ามันยังอันอันนี้เดี๋ยวมันเดะเดี๋ยวมันโอเป็นยังดอก ใช่อยากให้ึ้นไปเซตแน่นเพลนพอึ้นบอกฮะบอกเราขึ้นเมื่อวานเราเซตเมื่อวานนี้เอออืมอดีแล้วบ่ขุณมือก็ได้แบบประมาณทิตหนึ่งหกคิดมือหรืขึ้นเซตหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นมันพัดมาดิลมมันแห้งแล้วมันมาเกาะเกาะบนน้มันเให้บางงานตรงที่มันดูดแสงฮะ ฟุนมันสิพอได้เดดนะนะแหละเปิดไวแชนเด้อเจอยู่ปิดเด้อโมเมนต์ว่าจ้าคิมเดี๋ยวไปปิดโมเมนต์นะเจ้บริไตได้มะเร็งไาไพระติมทําบงรอจังหน่อยประมาณอ่ะสองชั่วโมงนึ่เจ้าม่เสียยังไม่สิหงวะแม่นจักรอยสองชั่วโมงฮะั่วโมงหนึ่งหงบ่ชั่วโมงหนึ่งนึงมาที่หงว่ หนึ่งนอยู่ปะฮะสองนาทีกับมู้เบ่จะมุ <sighs> ่งเหเดนจะเบิ่งเฮะเซนมุงจะหลุดเเดนวนวันวนวันอย่านี้นองเอ้ยนี่แหละบริมาแต่โดนบานองเดงนรแมันแม่แม่กับบริหนาวเพราะมัได้อีกานาวเนาะกินข้าวกับแม่แกมัน มกหนอไม้ไปไปหาซื้อเอาเออเมย์เมย์จอดว่ามกนซือเอาเอ้เสือเอามีรถมาขายดิโแม่อมาายคอเท่าไรอะเศรอยู่บ่คนในบ้านนี่เดวแต่เรื่อมึมีเจ้าได้ิันเนาะไม่แตไก็เผาเงียกะเขา

ไม่นี่ะใครเนี่ยว่าซื้ว่าโอเคอยู่มันมาถ่ายกับไปเจอไม่โจรเนาะเราก็เลยน่าสืไปคนมันอ่าหับจ้างหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้อ่าเป็นฤดูการแบบเก็บเกี่ยวมันใช่ซะเอาสำาบับนี้ไอ้ขอตัวเมื่อเด้อบันเดอร์เอาไว้เมื่อไหร่มาหาไม่มีอย่างกระทู่ไปเบิงึงว่าเป็นอะไรไพ่เด้ดออา กัญชาจยู่สามเบสกะถ้าประมาณตอนน้องเล้งพอดีอยงสักบอสากก็ได้พอผมเต็มแล้วน้องเลงเต็มแล้วมันระเบิดมีแต่เปิดป้าไว้ฉันแล้วประมาณตอนอาพอดีเบ็ดเบสไว้ฉันซะ่เด็ดเบิดแล้วป้าที่เจ้ากะเสียบเสียบพายลองเบิงเหมือเด้อเสียบพายลองเบิงเสียบพายลองเบิงคันติดแล้วกะนะคันติดกะโทรไปว่าเป็นอะไั่นไรละโทรไปบอครับสองวัน โทมือไงโทมือเลยบอเยเออจะได้ประหินเนาะโทรศสพท์แจ้งเตือนเลยเมื่อปะได้เหมือนเด้ออวสบายดีโดยโ